สวัสดีครับผมก็เช้านี้นะครับก็มาตกปลาช่อนเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะลองเอากบยางรุ่นส้มแข้วมาใช้นะครับ รูปทรงอาจจะไม่โดนใจนะครับ แต่ว่าก็มีผลงาน เยอะพอสมควรนะครับ ครับผมเดี๋ยวลองรับชมเลยนะครับ กัดนะครับ สวยงามครับผม ส้มแข้วนะครับ สุดยอดนะครับผม นี่นะครับ เต็มคำเลยครับผม นะครับผลงานของกบยางรุ่นส้มแข้วนะครับ สวยงามครับผมเช้านี้นะครับ กัดแล้วยังไม่ได้ส่งสายเลยนะครับ ส้มแข้วครับผม เต็มคอเลยนะครับ สวยงามครับ ครับผม ก็เป็นแต้มที่2นะครับของเช้านี้ เหมือนเดิมครับกบยางรุ่นส้มแข้วครับ ครับผม เมื่อกี้กัดแล้วก็ชากด้วยนะครับก็ ยังไม่ส่งสายได้นิดเดียวครับแล้วก็ลองวัดดูครับอยู่ครับผมคิดว่าหลุดแล้วนะครับ สุดยอดครับ ครับผม วันนี้ก็น่าจะพอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็มีเวลาน้อยครับก็ได้2แต้มนะครับก็ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ยังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ